ก็ดี เพราะว่าไปช่วยคนเฮาก็ช่วยอยู่ทางสระแก้วเฮาก็ช่วย อันนี้มาแต่สระแก้วเลย เฮาก็ช่วยพี่น้องนะครับ ตามกำลัง มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาก็เลยเอามาให้หลวงพ่อซะ มื้อนี้วันหยุดก็เลยมาครับ เพราะว่า
สาธุ
สิมาตั้งแต่หลายอาทิตย์แล้ว มาบ่ฮอด มื้อนี้มาฮอดก็เลยมา
เป็นบุญเติบเด้นี่ได้เห็นได้อยู่ บางเทื่อก็บ่ค่อยอยู่
แม่นครับ
เพิ่งได้อยู่วัดมื้อหนึ่งนี่
เห็นบ่ เพราะว่าโทรมาแล้วก็ลูกเณร
เลขารับสาย
ลูกเณรรับก็ถามว่าสิเข้ามาตอนบ่าย ลูกเณรบอกบ่แน่ใจว่าหลวงพ่อสิออกไปซื้อของบ่ตอนบ่าย อาจสิบ่อยู่ว่าซั่น
แต่ว่าในพรรษาส่วนมากก็อยู่นั่นล่ะ
แม่น เฮาก็เลยว่า เอา ถ้ามีบุญวาสนาต่อกันคือสิได้พ้อ
ปรากฏว่ามีบุญ
มีบุญ ก็เลยได้มาพ้อ
สาธุ สาธุ สาธุ
มื้อนี้ก็อันนี้น้ำของอาจารย์ เราเฮ็ดแบรนด์ของเราเอง ทีนี้เราเก็บไว้บ้าน เราก็เลยบอกว่าฝากมาเฮ็ดบุญนำ อันนี้ปลากระป๋อง มาม่ากับนม ข้าวสาร ข้อยก็เลยไปซื้อมา 2-3 พัน ก็เลยเอามาเฮ็ดบุญนำหลวงพ่อ
สาธุ
สาธุ ดีใจได้มาหา ดีใจ เพราะว่า
ติดตามทางไหน
ติ๊กต็อก เบิ่งทุกมื้อแหละ กดไลค์ตลอด
โอ้ สาธุ สาธุ
ข้อยได้เฮ็ดคลิป ข้อยขายรถอยู่สระแก้ว
อ๋อ
ข้อยขายรถ ข้อยก็เบิ่งเจ้า ดีตัว เห็นไปหลวงพ่อไปช่วยคน ข้อยก็ดีใจ ข้อยก็สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุเอา
เฮาก็มี เฮาก็แบ่งปัน
แม่นครับ
ถ้าเราพอมี ถ้าเฮาพอสิมีแบ่งปันได้ เฮาก็ได้แบ่งปันเนาะ
ครับ
แล้วก็เวลาเราแบ่งปันซอยผู้อื่น เฮาก็บ่เดือดร้อน
ครับ
เฮาเฮ็ดเฮาจะได้บุญ
แม่นครับ
แล้วก็มีความสุข
แม่นครับ
บุญคือความสุข ความสุขคือบุญ บุญมีสองช่วงคือ บุญช่วงใกล้ ทำปุ๊บได้บุญปั๊บ คือสุขใจปั๊บ นี่บุญช่วงใกล้ บุญช่วงไกลคือ บุญที่ส่งผลข้ามภพข้ามชาติ นี่คือบุญช่วงไกล แต่ส่วนมากเฮาก็จะได้รับช่วงใกล้ก่อน
ไกลก่อน
นี่แหละก็เรียกว่าอานิสงส์ของการทำบุญ
ชาติหน้าเกิดมาถ้ามีบุญก็สิได้รับบุญไกล
แม่น
นี่ก็เอาบุญใกล้ก่อนก็
โอ้ ดี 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 ได้พ้อกัน ได้พ้อกัน
มา เดี๋ยวมายกสาธุ
สาธุ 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 กล่าวคำถวายเป็นสังฆทาน เมื่อพระรับเป็นสังฆทานแล้ว เมื่อพระสงฆ์รับแล้ว พระสงฆ์ก็จะนำดูแลพระสงฆ์สามเณร
ครับ
ส่วนที่เหลือ เราก็แบ่งปันให้กับผู้ที่เขาไม่มี
ครับ
แต่ว่าบุญถึงพระละละ ถึงพระเราได้ละ
ครับ
ทีนี้เมื่อพระได้รับ โยมก็สิได้บุญสองต่อ
สาธุ
พระก็จะส่งต่อไปหาคนที่เขายากลำบากไปอีกส่วนหนึ่ง สาธุ
มาแล้วอยากมาหาแฮง เพราะว่าเห็นแล้ว โอ้ อยากมาแฮง อยากมาแฮง มากล่าวคำถวายเนาะ
กล่าวคำถวาย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เจ้าก็ว่านำเด้อ
เว้าได้บ่
ได้แค่นี้
สาธุ สาธุ แค่นี้ก็ดีละ อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
สังฆทานิ
สังฆทานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายเครื่องสังฆทานกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเครื่องสังฆทานกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้า ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ จงแผ่ถึงบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอจงมีส่วนในกุศลของลูกในครั้งนี้ด้วยเทอญ สาธุ
สาธุ เอากระเว้าได้ปานนี้ล่ะ
ก็ได้ซ้ำนี้
เดี๋ยวขออนุญาตลงไปรับเนาะ แสดงว่าต้องขยับมาหลาย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็น ให้ถือว่าเป็นสิ่งเป็นกัปปิยะ กัปปิยะ สิ่งที่ควรถวาย สาธุ โอ้ย ดีใจ ดีใจ ดีใจ
แล้วเดี๋ยวมาหาก็ดีใจแฮง
อ่ะ เอารับ กรวดน้ำ กรวดน้ำ อ่ะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ โอ้ย ดีใจแฮง ครับ แล้วไปทางไหนต่อบ่นี่
บ่ได้ไปไสดอก ในพรรษาอยู่
อ๋อ
ในพรรษานี่ ถ้าเป็นการเดินทางก็เดินทางไปแค่เช้าไปถึงเย็นก็กลับ
ครับ
ไม่สามารถไปอยู่ค้างคืนได้ในพรรษา แต่ถ้านอกพรรษานี่ก็จะไปไกลหน่อย
ครับ
เพราะเราก็จะมีนัดถ่ายรายการ
ครับ
ครูบาอาจารย์อยากให้เราไป ช่วยเผยแผ่วัดเขาเราก็ไปถ่าย
ครับ
ช่วยเป็น ถือว่าเรามีชื่อ
สะพานบุญ
เหมือนว่าเรามีชื่อเสียงแล้วเนาะ
ครับมีซื้อ
ชื่อเสียงที่เรามีเนี่ย มันจะไม่เกิดประโยชน์เลย
ครับ
ถ้าเรามีชื่อเสียงแล้วเรานั่งตรงมงอยู่นี่ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไร
ถ้าเรามีชื่อเสียง โยมรู้จัก FC มาก เราก็เอาชื่อเสียงเราไปช่วยวัดอื่น
ครับ
เราอาจจะไม่ได้ไปช่วยเรื่องปัจจัยเงินทองวัดนั้นๆ แต่เราเอาความเป็นหลวงพ่อมหาน้อยเนี่ย
ครับ
ไปช่วยเขา แค่เราไปพูดไปคุยไปบอกไปกล่าว ให้กับวัดต่างๆ ท่านได้เป็นที่รู้จักกับ FC เราเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้ว ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่ง
แม่นครับ
คือการได้บอกกล่าวเล่าแจ้งเป็นสะพานบุญไปถึงโยม ของเรา ที่เขารู้จักเรา อย่างน้อยก็ หลวงพ่อมหาน้อย เคยมาวัดนี้จังซี่นะหลวงพ่อมหาน้อยเพิ่นมา
แม่น
เฮาก็ไปตามเพิ่นอะไรเงี้ย นี่คือสิ่งที่เราทำได้ เพราะว่าชื่อเสียงที่เราได้มามันก็จะเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อตอนเรามีชีวิตอยู่ แต่เมื่อเราล่วงลับดับขันจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย เราก็ไปแต่ดวงวิญญาณและบุญและความดีที่ไป ถ้าปัจจุบันเราทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคมได้เหมือนโยมเนี่ย เรียกว่าโยมอาเสี่ยก็แล้วกันเนาะ
สา
เนี่ยโยมเสี่ยนี่ ถ้าเราได้ใช้สิ่งที่เรามีเราเป็นความสามารถช่วยคนอื่นเนี่ย มันก็เป็นการแบ่งปันบุญอย่างหนึ่ง เหมือนกัน
แม่นครับ
เป็นสะพานบุญนั่นแหละ
แม่นครับเป็นสะพาน
ช่วยกับคนทั่วไป
ครับ
ให้กิจการเจริญก้าวหน้า ขายดีๆ ยอดปังๆ มีลูกค้าเยอะๆ มีรถเข้ามาเป็นรถคุณภาพเยอะๆ ขายออกไปไม่มีปัญหาแต่ละคันขอให้โอเคแล้วก็ปังๆ ยอดจตุปัจจัยกำไรล้นเหลือมากมาย จะได้นำปัจจัยที่เป็นกำไรเหล่านั้นมาสร้างบุญสร้างบารมี มีกัลยาณมิตรดีๆต่อไป สาธ
สาธุสาธุ
ุ
ไปเดี๋ยวสิบ่รบกวนซะ เนาะ
<laughs> ดีใจบ่ดีใจบ่
อนุโมทนาดีใจแฮงครับ
พ่อเอาไว้พอถ่ายรูปนำเนาะ